สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็กลับมารายงานความน่ารักของน้องไรอันอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมานินทาน้องไรอันกันค่ะ อ่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะคะ เราจะนินทาความน่ารักของน้องค่ะ มีใครนะคะที่พลาดรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคบ้างไหมคะ เมื่อวานนี้เนาะ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไรอัลกาจบัณฑิตทำเอาพี่เสนาลิงของเราเกือบตกงานไปแล้วค่ะ เนื่องจากน้องลีโอนะคะ ได้ขอให้น้องไรอันของเราทำหน้าที่พิธีกรแทนพี่เสนาลิง งานนี้น้องไรอันนะคะ ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ เพราะว่าจำทุกอย่างที่พี่เสนาลิงของเราทำไว้ได้หมดทุกขั้นทุกตอนจำได้ทุกเม็ดค่ะ เล่นเอานะคะ กรรมการนะคะ ตบมือชอบใจกันเป็นอย่างมากทุกคนนะคะ รุ้นมากเลยค่ะ ลุ้นจะให้น้องไรอันนะคะ ได้เป็นพิธีกรแทนเสนาลิง ทำเอาเสนาลิงของเรานะคะ อยู่ยากซะแล้วงานนี้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ลองไปชมกันนะคะ แล้วน้องไรอันก็ร้องเพลงคู่กับน้องลีโอเพราะมากๆจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าเทปนี้นะคะ เสนาลิงของเราอยู่ไม่ติดแล้วค่ะ ร้อนๆหนาวๆใจตุ้มๆต่อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อทุกคนเชียร์ให้น้องไรอันของเราได้เป็นพิธีกรแทนเสนาลิงกันแบบยาวๆนะคะ แล้วก็น้องน้องไรอันนะคะ ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เทปนี้รับรองได้เลยนะคะ ว่าชมไปยิ้มไปตลอดทั้งเทปแน่นอนค่ะ แม่ๆนะคะ ท่านใดที่พลาดนะคะ รีบไปชมเลยค่ะ ออกอากาศไปเมื่อวานนี้ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งานนี้เสนาลิงนะคะ มีหนาวแน่ๆนะคะ น่ารักสนุกค่ะ ตอนนี้สนุกมากๆ ขอขอบคุณภาพจากรายการไมค์หมดหนี้ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ